ค่ะ
ครับ
นะอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องเบาหวานเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่คนอเมริกันก็ถือเป็นวาระแห่งชาติเพราะว่าเขามีไป100 ล้านคนแล้วล่ะนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเขาทำเรื่องเบาหวานนี่สำเร็จเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะตามมาที่เขาจะได้ด้วยนะคะก็คือการป้องกันโรคหัวใจไปในตัวป้องกันมะเร็งแล้วก็ป้องกันโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ด้วย นะคะ ทีนี้ เราก็ถือว่านะเขาทำเราก็ทำไปด้วยในตัวเราก็จะพูดกันบ่อยๆเลยล่ะเพราะว่าอเมริกันทำนะไม่ใช่ว่าคนไทยเราไม่เจอนะสถิติการเป็นเบาหวานของคนไทยก็มากขึ้นทุกทีอาจจะไม่เท่าอเมริกันนะแต่ว่าแนวโน้มที่คนไทยจะหาอะไร ง่ายๆรับประทานเร็วๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไขมันเยอะๆหรืออาหารทอดที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นมากกว่าเบาหวานน่ะก็คือหลอดเลือดตีบตันอะไรทั้งหลายหรือเส้นโลหิตแตกอะไรเนี่ยโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับแต่ความจริงเราก็เรียนจากเขานี่แหละ เบาหวานที่ดรวนาได้พูดไปว่าคนอเมริกันเนี่ยถ้าพูดไปธรรมดาก็เรื่องกรรมพันธุ์มันก็มาด้วยนะ ใช่ไหมสองเรื่องBMI
ค่ะ
ซึ่งbody
ค่ะ
weight ที่ว่าที่นะ ก็หมายความว่าถ้าน้ำหนักมันมากมันก็แน่นอนละจะตามมา
ค่ะ อาจารย์ใช่
นะ มา
ก็เนี่ยแหละถูกแล้วล่ะนะที่อาจารย์จดไว้เนี่ยเอาไว้คราวหน้าเราก็ค่อยๆ
อ่า
รีวิวไปกันอีกทีนะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นกรรมพันธุ์นะคะอยากให้เชื่ออย่างหนึ่งค่ะเขาก็มีการศึกษาที่บ่งออกมาแล้วนะคะว่า
อ่า
ซินนามอนหรืออบเชยเป็นสิ่งที่เราควรจะใช้ทุกวันเพื่อที่จะกระตุ้นเซลล์ของเราเนี่ยให้มัน active ในการที่จะใช้น้ำตาลเพราะว่านอกจากว่าเราจะออกไปวิ่งหรือทำอะไรได้แล้วบางคนไม่เคยวิ่งไม่เคยอะไรเลยล่ะแต่ว่าเซลล์ของเขามันแข็งแรงมันทำงานอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
นะคะเอ๊ะแล้วนี่ของอาจารย์รูปกระบี่ของอาจารย์หายไปไหนล่ะ
อ่า แล้วครับแต่ตอนนี้ก็จะพาท่านไปเที่ยวกระบี่กระบี่ความจริงกระบี่นี่เป็นจังหวัด ใครจะบอกว่าเล็กก็จะเล็กได้ไง พื้นที่ใหญ่กว่ากรุงเทพตั้ง2 เท่าครึ่ง2,500,000 ไร่
มากกว่าหรือน้อยกว่านะ
มากกว่าสิครับ
เลิกคะโอ้โห
มากกว่าเนี่ย
กระบี่นี่แปลว่าอะไรอะ
กระบี่เขาบอกมันมี3 ข้อข้อที่หนึ่งกระบี่แปลว่าลิง
ลิงหนุมาน
วานอน
วานอนค่ะ
สองกระบี่แปลว่าต้นไม้ชื่อเต้าหลุมพีหลุมพีนี่เหมือนต้นสละนะฮะต้นสละ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าลุมพีเป็นกระบี่
อืม
นะก็
ค่ะ
สามสองข้อนะ
อีกทีก็คืออาวุธอย่างหนึ่ง
อาวุธอย่างหนึ่งก็ปรากฏว่าเขาไปพบ ดาบอยู่ในถ้ำ
อ่า
นะครับแล้วก็บอกว่าไปในถ้ำไหนก็เจอดาบ
ค่ะ จริงหรือเปล่า
นะครับก็
แล้วอาจารย์ไปนี่เจอดาบไหมเนี่ยอาจารย์
เจ
เจอแต่ลิงค่ะ เจอแต่ลิง
อแต่ลิงฮะเจอแต่ลิงก็สรุปแล้วเขาเอาสามข้อเนี่ยนะมาตั้งเป็นที่กระบี่แต่ในที่สุดกระบี่ก็มีตราตรงนี้
ค่ะ อ่า
หนึ่งเป็นรูปของดาบไขว้
ดาบควาย
ยอมรับเอา
กระบี่อะควายกระบี่กระบี่กับดาบไม่เหมือนกันนะอาจารย์
กระบี่นะ เหมือนกันดาบกระบี่
แล้ว
กระบี่ในร้อยก็คือมีดนั่นแหละ
อืม
มีด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนื่องจากกระบี่มี เป็นเมืองที่ชายทะเลมีเกาะนะครับมีเกาะมี
กระบี่นักเรียนในร้อยเขาสวยงามยาวเพื่อย
แต่เขาก็คู่นะอันนี้ก็ดาบไฟเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้กระบี่เนี่ยก็มีทะเล แต่ก็ติดทะเลที่สวยงาม แล้วกระบี่ก็มีภูเขานะครับที่
มีถ้ำ
มากมาย
มีถ้ำมี
จากนั้นเขาเลยเอาสามตัวมารวมกันขึ้นก็คือกระบี่ไขว้ เบื้องหลังก็เป็นภูเขาฉากหลังก็คือน้ำทะเล
ค่ะ
จากนั้นกระบี่ก็ประกอบด้วยกระบี่ภูเขาและนะ
โอ้ย โรงแรมตรงนั้นค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของกระบี่นะ
เราไปนั่งกับพี่ตุ้มมาแล้วริมทะเลกระบี่นี่แหละ
ทีนี้กระบี่เนี่ยนะครับความจริงแล้ว เราหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางภูมิศาสตร์มากมายเลย เขาบอกกระบี่นี่เนี่ยเป็นแห่งแรก ในโซนนี้เลยว่าได้มีมนุษย์มาอยู่เมื่อประมาณ 30,000 ปี
โอ้ไปแบบอะไรนะอะไร
ไม่ใช่ 3,000 ปีนะ
มนุษย์อะไรโบราณนั่นน่ะ
โบราณเลยปรากฏว่าเขาพบมนุษย์อยู่ในถ้ำ นะครับ 30,000 ปีแล้วนะฮะถ้ำเยอะกระบี่เป็นเมืองที่มีถ้ำแล้วทะเลเคยท่วม
ถ้ำเยอะนี่นะ
น้ำทะเลเคยท่วมกระบี่ นะครับกระบี่เมื่อประมาณ70
ค่ะ
ล้านปี
โอ้
เพราะเมื่อก่อนกระบี่นี้เป็นพื้นที่พื้นบกและมีน้ำจืดอยู่
จะท่วมก่อนจะท่วมก่อนแล้วต่อมาถึงจะมีมนุษย์อยู่ใช่ไหม
ทีนี้เนี่ย ท่วมก่อนเนี่ยท่วมก่อน
มันท่วมก่อนประมาณกี่ร้อยล้านปีนะ
พอท่วมเลยนะฮะ ครับประมาณสัก 70 ล้านปีทีนี้
ค่ะ
พอท่วมไปปุ๊บนะครับที่นี้จะรู้ได้ไงว่าท่วมก็ปรากฏว่าเขาไปพบสุสานหอย
อืม
สุสานหอยที่กระบี่นะ
ค่ะ
ยาว2 กิโลเมตรที่หนาลงไปในดินเนี่ยปรากฏว่าสุสานตรงนี้ปรากฏว่าพบคือ หอยขมน้ำจืด
ค่ะ
จากนั้นเขาจึงสันนิษฐานว่าที่กระบี่เดิมทีมันไม่ใช่ทะเล แต่ว่าเป็นน้ำจืดและที่กว้างใหญ่หอยขมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับพอเอาซากออกมาแล้วก็พอน้ำท่วมไปหอยขมก็ตายนะครับเพราะน้ำทะเลทับน้ำจืดใช่ไหม ทีเมื่อน้ำทะเลทับไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า พอต่อมาน้ำทะเลลดลงนะครับน้ำทะเลลดลงมนุษย์ก็เริ่ม ที่ไปอยู่ในถ้ำนะ ในถ้ำตรงที่มันมีถ้ำอยู่เนี่ยมนุษย์ก็เข้าไปอาศัยอยู่พอน้ำทะเลค่อยๆลดลงมามนุษย์ก็เริ่มออกจากถ้ำออกจากถ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆมา จนกระทั่งประมาณสัก 5,000 ปีนะครับก็มาพบว่ามนุษย์เริ่มมาอยู่ที่ราบเรียกว่าคลองท่อม
โอ้คลองท่อมนี่อยู่จังหวัดกระบี่เหรอคะ
คลองท่อม กระบี่อำเภอคลองท่อมไง
โอ้คลองท่อมนี่นะคะ
เนี่ยหลักฐานเลยหลักฐานมนุษย์โบราณเลยแหละ
มีหอยมีใช้เป็นเครื่องประดับนะคะ
นะ
แล้วก็ลูกปัดนะคะลูกปัดที่มาจากต่างประเทศ
ลูกปัดนี่ไงลูกปัดนะครับ ครับครับ
เป็นตัวที่ใช้แทนเงินตรา
นั่นแหละนะครับมนุษย์เราออกจากถ้ำก็ลงมาอยู่ที่ราบลงมาเรื่อยอยู่ที่คลองท่อมก่อนใช่ไหม ที่นี่อยู่ที่คลองท่อม
คลองท่อมเป็นเมืองท่า
เป็นเมืองท่านะฮะมนุษย์มาอยู่ที่นี่ก่อนเสร็จแล้วก็ต่อมาปรากฏว่า เขาก็มาพบว่าหลังจากที่ 3,000 ปีผ่านลงมาเนี่ยประมาณ1,000 กว่าปีปรากฏว่าเริ่มมีชาวต่างชาติได้อพยพเข้ามาก็คือเริ่มมีอินเดียเข้ามาเผยแพร่ทางศาสนา
ค่ะ
ชาวจีนเริ่มเดินทางเข้ามาชาวเปอร์เซียเดินทางเข้ามาประมาณสัก 2,000 ปีแสดงว่าเริ่มมีการค้าขายขึ้นเกิดที่กระบี่นะเรื่อยมา
พูดง่ายๆเข้ามาจากทางมหาสมุทรอินเดีย
มหาสมุทรอินเดียฮะ
มหาสมุทรนะมาจากยุโรปมาจากอะไรก็
ครับครับ
วิ่งมาตามชายฝั่งก็มาขึ้นตรงท่าตรงคลองท่อมนี่เลยล่ะ
ครับ ไปถึงคลองท่อมปุ๊บปรากฏว่าจะเชื่อมกับฝั่งตะวันออกได้อย่างไงก็ใช้กระบี่ตรงนี้นะมีทางลัดเข้ามาวิ่งเข้ามาที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีฝั่งทะเลตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
นี่แสดงว่าเริ่มมา 2,000 ปีได้มี
เริ่มข้ามฟากมาอ่าวไทย
เริ่ มไปแล้วนะเริ่มไป
ค่ะ
แล้วต่อมาปรากฏว่าเมืองกระบี่ได้ย้ายจาก ที่เมืองเหนือคลอง
ของ ค่ะ
ท่อมบนนี้นะ
คลองท่อม
เข้าไปอยู่ที่เมืองใหม่ ปัจจุบันนะที่อำเภอเมืองเนี่ยเขาเรียกว่ามากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ 80 ปีไม่น่าเชื่อ ว่ามีคนอยู่ที่กระบี่เมื่อ 80 ปี 4,000 คน
อ่า
นะครับ 4,000 คนมีหลักฐาน
ไม่มีใครอยากอยู่เลยเหรอ
นะไม่ใครยังอยู่ พอหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่ามีคนอพยพเข้าไปอยู่ที่กระบี่จนปัจจุบันนี้ 400,000 คน
อ่า
จาก 4,000 ไป 400,000นะแต่ว่าที่มาคือคนจากนครศรีธรรมราชย้ายเข้าไป
ยังน้อยนะอาจารย์
คนสงขลาย้ายเข้าไปคนปัตตานีย้ายเข้าไปคนกรุงเทพก็ย้ายเข้าไปค่อยๆย้าย
คนจากยะลาคนจากนราธิวาส ใช่ไหม
ใน ปัจจุบันนี้กระบี่
พูดแล้วก็แสนเศร้าเหมือนกันนะ
มีชาวมุสลิม
อ๋อเหรอคะ
50% มีชาวพุทธ 50% นะครับแสดงว่าย้ายมาจากปัตตานีไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ย้ายเข้ามานะจากกรุงเทพก็ลงไปทำธุรกิจนะครับแล้วก็
อ่าเอารูปถัดไปมีไหมอาจารย์
ครับ ก็อันนี้เล่าเรื่องประวัตินะ
เล่าเรื่องประวัติแต่ภาพต่อไปสักหน่อย
ต่อไปนี้ก็เป็นภาพธรรมชาติ
มันแช่อยู่นาน
ที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะว่าไปด้วย
ก็ปรากฏนะครับตัวนี้ก็ปรากฏว่ามีน้ำพุร้อน
ถัดไปค่ะ
น้ำพุร้อนนะฮะ
ก็ประวัติก็เป็นอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยนะก็เรียกว่าถ้าเราไม่ยันเอาไว้นะต่อไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เกิดว่ามุสลิมก็ย้ายเข้าไปเต็มไปหมดนะ
ว่า 50% ครับตอนนี้
50-50นะอยู่กันอย่างสันตินี่ก็โอเคนะ
50-50 แล้วครับครับ ก็อยู่สันติครับสันติดีมาก
นี่อะไรเนี่ยอาจารย์
น้ำพุร้อนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะ อยู่ที่
น้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม
น้ำพุร้อน ที่คลองท่อมนะ
ร้อนและเค็ม
ครับที่เค็มก็เนื่องจากว่าถ้าเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นต้นไม้กงกลาง
ค่ะ
แสดงว่าบริเวณตรงนี้เป็น
ริมทะเลเนี่ย
ริมทะเลแล้วนะก็ทำให้น้ำพุร้อนเนี่ยและก็เค็มด้วยนะครับก็ร้อนประมาณ50องศานะครับนี่ร้อนมันผุดขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ เขียวเป็นมรกตเลย
ปุ๊ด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 ขึ้นมานะฮะ50องศาเราก็
เอ๊ะตรงนี้มันอยู่ในป่าใช่ไหม ตรงนี้อยู่กับ
ปลาชายเลนปลาชายเลน
แล้วตรงนี้ก็มีถ้ำด้วยใช่ป่ะคะ
ยังไม่ถึงฮะปลาชายเลนถ้าบ้านเราเนี่ยนะก็ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนกับป่าบางขุนเทียนนะว่างั้นนะชายเลนเนี่ย
อย่าง ตรงนี้แหละ แต่ว่าน้ำมันเขียวเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรกำมะถันหรืออะไรอาจารย์
พวกนี้มันน้ำทะเลมันลึกด้วยนะแล้วก็ผุดจากน้ำทะเลเข้ามาแล้วก็เราสามารถที่เอาขาแหย่ลงไปได้
นี่พักพวกเราใช่ไหม
พวกเรา
ขาแย่อยู่เต็มเนี่ย
แหย่นะฮะคนที่เป็นโรคผิวหนังดีมากนะร่อนเลยฮะทั้งร้อนทั้งเค็มร่อนหมดเลยแล้วนะใครอยากจะเป็นโรคผิวหนังไปที่นี่หายหมด
ค่ะ เนาะ
นะครับหลังจาก
ใครจะอยากเป็นโรคผิวหนังแล้วไปเราอาจารย์
เพื่อให้รู้ว่าเป็นชายทะเลก็คือตรงนี้มันมีพวกเสม็ดพวกสแมมีพวกโกงกาง
ก็คือต้นไม้ชื่อต้นเสม็ดแสม
ต้นเสม็ดต้นสแมต้นโกงกางต้นฝาดนะฮะ ต้นตาบูนเนี่ยเป็นไม้ทะเลทั้งนั้น
เนี่ยอาจารย์แยกได้หมดไหมทุกต้น
แยกได้เพราะว่า
แยกได้
แยกได้เพราะ
นี่เขาก็ทำทางไว้ให้เราเข้า
ให้เราไปศึกษาต้นไม้ไง
เดินเข้าไปดู
ครับ
อ่า
นะครับอันนี้
สระมรกต
ต้นนี้
อันนี้ก็มีชื่อเสียงมากนะ
นะครับสามมรกตเนี่ยนะครับ
เข้า
ค่ะก็เข้าใจว่าเนี่ยเป็นเพราะเป็นเหมือนกับเป็นผู้อย่างหนึ่งนะ
ก็คลองท่อมเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็เข้าไปในป่าเดิน
นี่คือที่อยู่ของท่อมเหรอฮะ
นี่คลองท่อม
สระมรกตนี่ของท่อม
คลองท่อมก็เดินไปนะเดินเข้าไปจากถนนใหญ่เข้าไป เอารถจอดเข้าไปเลยก็เข้าไปประมาณ800 เมตรเนี่ยเดินเท้า
โอ้ไม่ใช่ย่อยนะ
นะ
เดินเท้าเปล่านี่นะอาจารย์
เดินเท้าป่าเข้าไป ไปก็เพลินที่ครับไปศึกษาพันไม้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อธิบายไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าดีมากเลยนั่น
ที่ถนนนี่ถนนลูกรังเหรออาจารย์
เป็นถนน ลูกรังแต่ว่า มันสบายๆคือ
มันสบายไม่ค่อยได้อะนะมันลูกรังอ่ะน่าจะทำดีๆสักหน่อยสำหรับ
มันไม่ใช่ถึงลูกรังแหละมันเป็นคล้ายๆว่า
tourist นะ
ไอ้หินมันแห้งปนดินนะฮะเดินสะดวก
โอเคไม่ใช่ลูกรังหรอกแต่ดินกับหินยังไม่มี่ทาง
ที มันเกิดธรรมชาติไงไม่ได้เอาไปเทใส่
อ่า
ไม่เกิดใส่ไอ้ตรงนี้ก็
แล้วนี่อะไรเนี่ยเละ
นี่ก็สัตว์
มาถึงสระแล้วค่ะ
อะไรครับนี่ครับนี่แหละครับเจอในป่า นี่นะก็เจอสัตว์มรกตเพราะอะไรครับเพราะว่าอยู่ในบริเวณนี่ในบริเวณที่อนุญา อุทยานแห่งชาติ
มัน
นะครับ
สีสวยซะเหลือเกินเป็นมรกตจริงๆ
อยู่เฉยๆน้ำมันมายังไงครับปรากฏว่าน้ำมันมาจากภูเขานะครับซึมมาจากภูเขาน้ำซึม แล้วมันก็ผ่านเนินดินขึ้นมาเรื่อยแล้วมาตกบ่อบุ๊บลงไปในนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้สีตรงนั้นก็เขาก็พิสูจน์แล้วนะครับ
ว่ามาจาก
ว่า ตะกอนที่มันไหลลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตะกอนของหินปูน
เป็นแร่ธาตุอะไรเอ่ย เป็นหินปูน
ฮะ
มันต้องมีแร่ธาตุบางอย่างนะ
มันมี หินปูนเนี่ยนะ ทีนี้น้ำตะกอนที่มันตก
อืมเคยอ่านแล้วก็ ไม่อยากจะยืนยัน
น้ำตะกอนที่ตกมาในตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีหินปูนมันทำให้ตะกอนนั้นสะอาดขึ้นตะกอนมันตก
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดเชื้อ สาหร่ายเรียกว่า blue green algae
อ๋อ
blue green algae ก็กินตะกอนข้างล่างนะ
อืม
นอนอยู่ข้างล่าง แล้วก็หินปูนทำให้ตะกอนนั้นน้ำมันใส
ค่ะ
พอน้ำใสแสงแดดก็ส่องมาจากบนท้องฟ้าพุ่งลงมาที่สระมรกตนะฮะ แต่ไอ้ blue green algae อยู่ข้างล่างได้รับแสงแดดก็ปรุงตัวขึ้นมานะมันก็เกิดสีเขียวนอนใต้ท้องเนี่ยไอ้ที่สีเขียวนี่คือ
อืม
blue green algae
อ๋อที่ทำให้เกิด
นะมันไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำไม่ใช่แต่ธาตุ
ไม่ใช่แร่ธาตุแต่เป็นบ ลูกรีนแอลจี
blue green ที่อยู่ข้างล่าง ถ้าจับน้ำมาขึ้นมาเนี่ยน้ำจะสีใส
สาหร่ายสีเขียว
blue สีเขียวแกนน้ำเงินนะตรงนี้ก็เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าสระมรกตนะน้ำไม่ได้เขียวนะครับแต่ว่าสาหร่ายมันนอนอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าไปเที่ยวนะครับ นะครับนี่เดี๋ยวดูที่น้ำใสต้องเป็นนะครับเวลาน้ำบ่าเข้ามานะน้ำไม่สีเขียวนะเวลาบ่าเข้ามาจะสีแบบ
สวย บ่ามาจากไหนอะอาจารย์
ภูเขาเลย
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่แปลกมันไม่มาเป็นลำธาร
ก็คือว่าต้องเป็นฝนตกที่ภูเขา
มันตกค้างมาเลย
นะ แล้วมันก็ค้างอยู่
ค้าง
มันก็ซึมซึมซึมอืม
ซึมซึมอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่
ค่ะ
น่าสนใจมากทีเดียวนะที่สระมรกตนะฮะ
ค่ะ น่าสนใจสวยค่ะ สวยค่ะ
ไปเที่ยวนะครับตอนนี้ครับ
น่าไปถึงนะคะ
ตอนนี้ผมก็ออกทะเลแล้ว
ค่ะ
ออกทะเลแล้วหมายความว่าตอนนี้ เมืองนี้มีภูเขา
เชื่อไหมอาจารย์ตอนนี้ไปนั่งทานข้าวเช้ากันกับพี่ตุ้มสองคนนะเออไอ้ที่ทะเลนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ก็มีจิกทะเล แล้วก็มี
โอ้สวยงามมากสวยงามมาก
ดอกเขาก็ตกปุ้งมาข้างหน้าเราเราก็ถ่ายเอาไว้นะแล้วก็ผ่านมาโอ้เป็นอะไรที่มี
ครับ เมืองกระบี่เป็นเมืองที่มีจิกทะเลมากที่สุด
ใช่สวยงามเออ
เอาพระนางที่ผมไปนะครับจิกทะเลเป็นต้นไม้ที่อื่นเขาจะเอาต้นหูฟางนะปลูกกันแต่ว่าที่นี่จิกทะเลทั้งนั้น
ค่ะ จิกทะเลดีกว่าเยอะค่ะใบสวย
สวยงามมากเลย
ก็ต้องบอกเลยบอกว่าดีใจเหลือเกินที่ปลูกเอาไว้ต้นหนึ่ง
ครับ ก็เรามีที่นี่นะครับ
ขณะนี้เรามีดอกไม้จิกทะเลเนี่ยออกดอกทั้งปีนะอาจารย์นะ
จิกทะเลนี้สมเด็จพระเทพพระองค์ท่าน สนพระราชหฤทัยตัวนี้มากพระองค์ท่านทรงปลูกด้วยพระองค์เองเลยนะ
ค่ะ
ที่สมุทรสาครนะครับอันนี้ครับไอ้ตรงนี้อยู่ในฝั่งที่ผมไปพักนะ
สวยจริงๆค่ะ ค่ะ
ที่ตรงนี้ผมชมเชยหลายอย่างสะอาดสะอ้านห้ามเอาน้ำมาขายห้ามน้ำเอาอาหารมาขายนะ
แม่ดีจัง
ทั้งหมดเดินเท้าเปล่าลงไปโดยไม่ต้องไปกลัวว่าอะไรจะตำขาเลย
แหมไม่อย่างนั้นมันน่ากลัวนะ
สะอาด นะครับ
หาดถ้ำพระนางค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เนี่ยนะ
หาดถ้ำพระนาง
ตามพระนางนะ
ถ้ำพระนาง
ค่ะตามพระนางนะตรงนี้ก็นี่ดูสิครับเขามีฝรั่ง
อาจารย์ไปเรือใช่ไหมถึงจะไปถึงถ้ำพระนาง
นี่อยู่ฝั่งเราเราเดินเราเดินได้เราเดินบนฝั่งได้
เดิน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 ไป
เดินได้เดินได้
จังหวัดกระบี่
ครับเบียนะ
เอ๊ะเราไปรายาวดีนี่ก็หาดพระนางนะ
นะครับ อืม
อัน
อืม
นี้คือเราไปเรือค่ะไปเรือ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้มีโรงแรมรายาวดี
ใช่อ่ะก็เราไปพักรายาวดีอ่ะแล้วเราก็เห็นเราก็นั่งเดินไปเจอตรงนี้แหละ
นี่โรงแรมนี่แหละ อืม
ก็อ่าวพระนางนี่แหละ
พระราคดีสิก็ราคา190,000 บาทต่อคืน
ไม่ใช่หรอก
อืม
มันต่อรองกันได้ไอ้นั่นราคาเขาเรียกว่าแร็กมาคือโรงแรมเนี่ยมันมีหลายอัตรา
ไปเห็นแล้วก็กลัวแล้วล่ะครับไปเห็นราคานี้เราก็กลัวแล้ว
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เรามีอัตราที่เรียกว่าเราไปได้นะเพราะแต่ถูกกว่านั้นเยอะค่ะ
อืม อืม แต่ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะที่ผมไปเนี่ยนะ
มันเป็นบ้านเป็นหลังอาจารย์
อืม
มันอยู่ได้หลายคน
นี่ได้อยู่ใกล้ๆกับที่นี่แหละเดี๋ยวได้กับศาลเนี่ยศาลแบบ
ในถ้ำพระนาง
อยู่ในถ้ำเนี่ยนะดรวินาก็ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยครับผมก็ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปอยู่หลายวันนี่เขาอะไร
โอ้โอ้ครับในตรงนี้เป็นขาวปอดะ
เขาตะ เขาตะปู
ครับ
ตรงเกาะปอดะค่ะ
ปอดะนะฮะตรงนี้ดูเป็นรูปเนี้ยนะแต่ว่า
ตอนที่ไปอยู่นะ
ข้างหน้านี่ไงข้างหน้า
ก็เช่าเรือค่ะเช่าเรือออกไปนะไปนั่งโอ้โหตอนพระอาทิตย์จะอัสดงนี่นะ
เนี่ย อืม อืม
บอกตรงมีความสุขจริง
นี่นะครับพอดีนะฮะไอ้ดีด้านหลังนะครับด้านหน้าก็
สวยมาก
ด้านหน้านี่ นี่
ๆอืม
ก็เราก็มากินข้าวกันที่นี่นะครับ
ค่ะ อ่าวพระนาง
นะครับ
โรงแรมรายาวดีเนี่ยเขามีการบริหารจัดการเขาไม่ให้ใครมาขายของหรือมาทำเกะกะหรอกเพราะว่า
ดีจังเลย
เป็นโรงแรมหกดาวอ่ะ
สะอาดสะอาดสะอาดมากในชอบมาก
ซึ่งสะอาดสะอ้านแล้วก็แต่ ห้องแต่ละห้องเนี่ยมันเป็นบ้านนะคะ
ครับ
บ้านสองชั้น
ครับ
เราอยู่ได้หลายคนมันถึงราคาแพง
ดูเลยครับฝรั่งก็ไปเที่ยวกันใช่ไหมเนี่ยดูนี่มีความสุขมากเนี่ยเขาเดินทางกันมาไกลฝรั่งทั้งนั้นแหละ ไทยเราก็ไปปนบ้างนะฮะ
ค่ะ
คนจีนก็
ทำ
คน
มีนะคะ
นะ
คนจีนนะคะก็จะมีแพ็กเกจอะที่ไปเที่ยวรายาวดีสักคืนหนึ่งแล้วไปอยู่ที่ไหนสักคืนหนึ่ง
ค่ะ
ครับก็
รายาวดีเนี่ยถ้าหากว่า มีอัตราพิเศษกันจริงๆเนี่ยประมาณคืนละ20,000นะ
ไม่ละ
เฉพาะเรียกว่าหนึ่งหลังอะค่ะบ้านหนึ่งหลังอะค่ะ
เห็น190,000แล้วก็เลย
ไม่ถึงหรอกอาจารย์
กลัวเลยกลัวเลย
ค่ะค่ะ
นะครับนี่ก็ฝรั่งไปเที่ยวกันนะอันนี้ก็บนเกาะปอดะปอดะนะครับต้นไม้เนี่ยปอดะนะ
ปอดะ
ตอนนี้เราก็
เนี่ยอาจารย์ไปเที่ยวเรือใช่ไหม
เรือแล้วครับ
ที่ไปตามเกาะ
นะครับซอกไปตามเกาะนะ
อ๋อเรียกว่านักท่องเที่ยวของเราเที่ยวนี้ได้ชม
อืม
วิวทิวทัศน์สวยงามทีเดียว
ตรงนี้ก็เข้าไป ตังภูเขาต่างๆนะฮะ
นี่เกาะไก่
นี่เกาะไก่เกาะไก่ตรงนี้ก็เห็นนะไก่งวงเนี่ยสวยงามนะครับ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 
ไก่งวง <laughs> เหมือนไก่งวงมากกว่าไก่เจียชน ค่ะ
ครับเนี่ยเข้าไปที่นะครับนะครับ
นี่คือเรือที่เราไปนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไปทะเลแหวกไงทะเลแหวก
ค่ะ
ทะเลแหวกมันก็จะแหวกได้ทุกเดือนจะแหวกได้ประมาณสักแรม12ค่ำ ของทุกเดือนไปถึงขึ้น5ค่ำทุกเดือนเพราะมันในช่วงนั้น
สวยจริงๆชอบมาก
อิทธิพลของดวงจันทร์
ค่ะ
นะครับนี่
ชอบมากๆค่ะทะเลแหวก
นะครับคนกำลังเดินเนี่ยผมก็เดินเดินไปถึงฝั่งโน้น
ค่ะ เนี่ยอยากไปอีกจังเลยสรุปแล้วฮะ
ครับ สนุกสนานกันนะครับนี่อยู่สามเกาะเกาะไก่เกาะทับเกาะหม้อเชื่อมกันโดยทะเล
อืม
ตามเวลาดังกล่าวนะฮะ
น่ะ
ในนี้ก็ไปกันแล้ว
ดีจังค่ะ
นะครับเราก็เดินทางกลับมาทีนี้มาถึงตรงนี้เราทุกคนไม่ทุกคนอะผมไม่ได้ลงผม กลัวน้ำ
อ๋อลงไป
ลงไปดำน้
สน็อกหาย
เขาลงไป
ไปดำดูปะการัง
ดำน้ำกันก็ใส่นะครับใส่
ค่ะ
ลงตุ๊
โอ้ย ไปลอยตุ๊บป่องอยู่ตรงนั้น
ลอยก็อยู่ตรงนี้
ำที่เกาะสี่ค่ะ
ใช้เป็นไหมอาจารย์ใช้เป็นไหมที่ เราหายใจแล้วก็มอง
ง่ายมะนาวเขาลง
หนู
ได้
ลง
ผม
ฝึกนาทีเดียวก็เป็นแล้วอาจารย์ก็
ผมกลัวตะคริวกิน
อ๋อเหรอ
ผม
อ๋ออาจารย์ต้องเอาน้ำมันมะพร้าวไปชโลมตัวซะก่อนก่อนจะลง
ใจเย็นนะ เพราะว่าเพียงในน้ำมาผมไม่กลัวเพราะผมเป็นนักโปโลน้ำ แต่ว่าพอเย็นกลัวตะคริวมันจะกินครับเลยไม่ได้ลง
นะ ค่ะ แต่กลัวจะคิวอาจารย์ต้องทานแมกนีเซียมทานแมกนีเซียมให้เพียงพอไบโอแมกนีเซียมก็ได้ก่อนจะไปเดินทางนะ
ครับนี่มีความสุขมากนะครับ
มีความสุขมาก
ใครไม่ได้ไปกับเราคราวนี้จะเสียดายนะครับเพราะเราไปลอยคอกันอยู่กลางทะเล
สวยไหมสวยไหม
สวยมากค่ะ
เลยนะ ข้างล่างก็จะผมก็ให้อาหารปลาเสือเรียกว่าปลาเสือสวยมากทีเดียวนะ
สวยมากปลาการ์ตูนมีไหม
ปลาการ์ตูนก็ปลาไป
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่พบครับ
<laughs> ค่ะ
เอาละครับผมพาท่านไป สระมรกตพาท่านไปน้ำพุร้อนพาท่านนะ
หมดแล้วค่ะ คราวหน้าอาจารย์ไปอีกใครๆก็คงอยากไปล่ะเพราะสวยงามจริงๆนะคะ
ครับ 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 ก็
เอาละค่ะหมดละรูปขอภาพกลับมาค่ะ
ครับหมดแล้วนะฮะหมดแล้วครับนะครับครับ
คราวนี้เราจะให้มะนาวพูดถึงเรื่องวันสงกรานต์มั่งเดี๋ยวจะไม่ได้พูด
ครับ
ค่ะก็วันสงกรานต์ปีนี้นะคะนางสงกรานต์ประจำปี
มะนาว
2556 คือนางมโหธรเทวีค่ะซึ่งนางมโหธรเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา
เฮ้ยสวยนะ
อ่ะ
ครับสวยครับดอกตบชวา
ค่ะ อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ภักษาหารคือเนื้อทราย
นินรัตก็แปลว่าสีดำ
ค่ะ
มาแล้วอะไรฮะ
ภักษาหารเป็นเนื้อทรายค่ะอาหาร
เนื้อทรายแปลว่าอะไรอาจารย์
ในสายเป็นพวกง่ายๆพวกกวาง
กวาง
ครับพวกกวาง
กวางก็ดี
ครับพวกกวาง
ค่ะ หัตถ์ขวาทรงจักรหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลค่ะ
จาก ก็
จาก
กลมๆนะ
กลมๆก็เป็นเรื่องของท่า
ค่ะ ตรีศูนย์ก็คือสามนี่สาม
ที่สามง่าม
สามนะฮะความ
ง่าม
เสด็จไสยาสน์หลับเนตรค่ะคือนอนหลับตานะคะมา
นั่งหลับตามาบนหลัง
ค่ะ มาเหนือหลังมยุราหรือนกยูง
นกยูงโอ้สวยค่ะเอ๊ะบ้านเมืองน่าจะดีนะ
ครับ ครับสวย ครับ
ค่ะก็ คำทำนายคือนางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตรนะคะหมายความว่าพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีค่ะ
เจ้าพระคุณขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญ
ครับ ครับ
ยิ่งยืนนานพวกเราเป็นพวกที่จงรักภักดีค่ะประกาศตัวเองสม่ำเสมอนะทุกครั้ง
ครับครับครับ
ขอให้ทรงพระเจริญขอให้ทรงพระสำราญเกษมสำราญยิ่งยืนนาน
ครับ ครับครับ บ้านเราทุกคนมีความสุขก็เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่เคารพเหนือ
เหนือสิ่
เกล้าของพวกเรานะฮะ
งจริงๆ ค่ะเป็นความสุขของคนไทย
ครับเป็นคน
ได้เห็นท่านมี ทรงยิ้มแย้มสักนิดเดียว เราก็มีความสุขเต็มเปี่ยม
มีความสุขครับครับ
นะคะ
ค่ะ
และอะไรอีก
ก็วันเสาร์นะคะเป็นวันมหาสงกรานต์นะคะคำทำนายวันสงกรานต์นะคะ
อืม
จะถ้าวันเสาร์
วันอะไรดีอะคะวันอะไรดีอะปีเนี้ย
วัน
วันวันอะไรไม่ควรทำการวันอะไรเป็นวันธงชัยวันอะไรเป็นวัน
อ่า
ต้องถามอาจารย์พินโย
ต้องถามอาจารย์ประโยชน์นะ
จริงต้องมีตรงเนี้ยต้องมีตรงเนี้ยอ่านไม่เจอ นะอ่ะว่าไปก่อนดูซิ เรือจะแพงมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ค่ะก็คำทำนายก็ค่อนข้างเขาบอกว่าค่อนข้างดุเดือดนิดนึงค่ะ
ค่อนข้างดุเดือดวันเสาร์เป็นวันมหาสงกรานต์จะเกิดอันตรายกลางเมืองอย่าให้เกิดนะคะจะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เกิดเพลิงอย่าเลยเพราะว่าไม่มีใครชอบอ่ะ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ชอบนะถ้าเกิดจะมีการเผาเมืองขึ้นมาอีกอ่ะเขาก็เดือดร้อนเขาไม่ต้องการหรอกนะคะ
อ่า
เออแล้วพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ
แล้ว
ค่ะ
ใช้ได้เลย โซทำไมถึงไม่เอามาว่าวันไหนเป็นวันไหนเดี๋ยวเราเปิดให้
ก็ดูเรื่องของ เกณฑ์พิรุณศาสตร์นะคะก็ปีนี้ศุกร์เป็นอธิบดีฝน
อ้าว
อ่านั่นแหละที่ดรวินาต้องการแหละ
วัน
ค่ะ
ก็วันศุกร์เป็น
ศุกร์ดีแล้วอะไรอีก
ค่ะ
อธิบดี
คะ
ก็ทำให้ฝนตก600ห่าตกในเขาจักรวาล240ห่าตกในป่าหิมพานต์180ห่าตกในมหาสมุทร120ห่าตกในโลกมนุษย์60ห่าค่ะ
ปีนี้ฝนไม่มากฮะ
อ่ะ วันศุกร์เป็นอธิบดีวันอะไรเป็นวันธงชัย
ค่ะ ค่ะ ไม่ในข้อมูลนี้ไม่มีค่ะ
เอาไม่มี
ก็มีเขาบอก
คราวหน้าหามานะ
วันศุกร์เป็น
ค่ะ
คราวหน้า
อธิบดีก่อน
อ่ะศุกร์เป็นอธิบดี
อ่า อ่า
ค่ะ
แปลว่าทำอะไรวันศุกร์เนี่ยก็มักจะใช้ได้
ครับครับ
ค่ะเกณฑ์นาคราชให้น้ำปีมะเสงนาคราชให้น้ำหนึ่งตัวทำนายว่าฝนต้นปีมากกลางปีงาม
นะคะ น่าจะใช้ได้นะวันนี้
แต่ปลาย
ครับ
ตกซะ
ปีน้อยค่ะ
ค่ะ
ครับทีนี้
วันพฤหัสตกซะ
นาคให้น้ำหนึ่งตัวนี้เป็นยังไงครับดรวินา คือพอหนึ่งตัวปุ๊บพ่นน้ำออกมาเลยพลูดออกมาเลยพอกลายปีหมดแรง
นี่
น้ำน้อยไปเลย
อันนี้มันคำทำนาย
อืม
ดังนั้นน่ะต้องไปดูอีกอะว่าเรียกว่า ดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ
เอาแน่เลยไม่ได้นะคือจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเอาน่ะเยอะๆก่อนก็แล้วกันเพราะตอนนี้มันแห้งแล้งมาก
ค่ะ
ขอให้ได้ฝนต้นฤดูเนี่ยเอาไปซะก่อน
ครับ การทำนายอย่างนี้ก็เป็นการให้กำลังใจกันในโลกนะฮะแต่ว่าโลกเราก็ได้เปลี่ยนแปลงไปก็เมื่อ2-3
ค่ะ
วันก็มีการรายงานออกจากCNN นะครับบอกว่า ในเอเชียเราเนี่ย ฤดูการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ดังนั้นเรายอมรับแล้วล่ะ
ค่ะ ยอมรับนะคะ
ก็ยอมรับว่าเอเชียเราฤดูการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ
มากมากเลยร้อนจะตายเดือนปีนี้
ครับนี่ ร้อนมากนะฮะแต่นั่นฤดูกาลที่ว่าไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปจะไม่เหมือนเดิมแต่เมื่อไม่เหมือนเดิมนี่เราก็คงจะต้องมาปรับตัวกันตัวเราปรับตัวด้วยนะครับแล้วเราพยายามช่วยธรรมชาติด้วยก็จะช่วยให้เราอยู่ในโลกนี้ได้ในสิ่งที่เราต้องทำ
ค่ะ ค่ะ การบ้านของมะนาวก็คือว่านอกจากวันอธิบดีแล้วขอวัน
วัน
กา
ก็มี
ธงชัย
ลกินีด้วยนะวันอะไรที่มัน
ครับ วันใดที่เราควรจะทำนะวันไหนที่เราไม่ควรมีธงวันธงชัยวันที่อธิบดี
วันธงชัย แล้วก็ มีวันที่
วันโลกาวินาศนะเขาก็จะมี
โลกาวินาศไม่เอาค่ะ
ไม่ใช่เขาจะมีวันไว้เราจะได้รู้ไงนะครับครับ
ค่ะแล้วบางทีเราก็จะได้ไม่คาดหวังอะไรมากอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้มันไม่ดีหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาพักผ่อนมนุษย์เราต้องพักผ่อนนะคะทำงานมาเยอะๆไม่พักผ่อนเลยนี่ ล้าเหมือนกันล้าเหมือนกันสมองก็ล้าเหมือนกัน
ครับครับ
เก็บอะไรๆไว้ในสมองเยอะถึงเวลาก็ต้องปิด นะคะพักผ่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาหยุด5 วัน
นั่นแหละครับวันหยุด5 วันวันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์ก็เป็นวันดีนะครับ
ค่ะ
พวกเราที่จัดรายการในคราวนี้นะครับ
เราก็ ตั้งใจนะคะด้วยมะลิมาลัยมะลินะคะ
ดอกไม้ก็เอาอย่างนี้ ดร. วินาในฐานะที่ได้รับตำแหน่ง
โอ้
ทำงานคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะทำงานเป็นรองประธานสภาสตรีไทยนะพวกเราบอกตรงๆว่าใครก็ตามที่ทำงานให้ประโยชน์กับประเทศชาติและ
ค่ะ
ด้วยเราก็ มีความยินดีแล้วก็ขอให้ดร.วินานะครับมีความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะก็ให้อาจารย์
มีอายุวรรณะสุขะพละนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์แต่ที่จริงแล้วอาจารย์อาวุโสกว่านะก็ต้องรดน้ำให้อาจารย์นะเขาต้องเป็นรดน้ำขอพรแต่อาจารย์ให้พรมาก่อนยังไม่ทันรดน้ำก็ถือว่าอย่าลดตรงนี้แล้วนะอาจารย์นะ
ตลอดกาลนะตลอดกาล ก็ไม่เป็นไรแล้ว ครับ ครับครับก็ถือว่าให้
ค่ะ ถือว่าให้
แล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเปียกซะ
เดินทางไป ที่ไหนก็ตามนะครับช่วยกันรักษาประเพณีอันดีงามของเราไว้ดอกมะลิที่เห็นตรงนี้นะครับนี่คือดอกไม้ที่บริสุทธิ์
ค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุเราก็ควร
จริงแล้วรดน้ำเนี่ยนะคะก็แค่นี้อาจารย์เอามือมาแค่นี้เอง
ครับ ครับ
นะคะพรที่ให้นะ
ครับ ครับ
ขอให้สำฤทธิ์ผลให้กลับไปที่ครอบครัวอาจารย์ท่านผู้ฟังก็เหมือนกันนะคะอะไรที่ตัวเองทำได้นะใน
ครับ
capacity ของมนุษย์คนหนึ่งอ่ะก็จะพยายามทำมากที่สุดนะคะให้บังเกิดผลดีนะคะกับส่วนรวมให้มากที่สุดเพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกส่วนผลสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านมาเดี๋ยวก็เราก็จะผ่านไปนั้นก็ช่วยกันทุกคน
ครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับจงมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงสงกรานต์และตลอดไปด้วย
ค่ะ
เถิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ